อยู่ไหม อยู่ไหม เชี่ยใหญ่ ใหญ่ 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 เข้าเบ้าเลย เอาขึ้นไงดิ
ว้าว โดเหรอ
มีสามเนี่ย เฮ้ยดีอ่ะพี่ โหแม่ง เต็มเบ้าเลยว่ะพี่ ผมมีกิฟอยู่
ลูกคุณจะแก่
ดึงถ้าดึงสายขาดแน่นอน
ยกไม่ได้เนาะ
ใช่ ยกขาด โอ้โหดูดิอุ้ย เต็มเบ้าเลยว่ะพี่
เฉยๆนะ เอาไป
หูออกมาจากรูนู้นเลยอ่ะผม
แบบนี้เหรอ
นู่นนู่นนู่น มันตีเขารูนั้นไปอ่ะเดี๋ยวหมดแล้วยัง เต็มเบ้าเลยตัวเนี้ย พี่เอาไปไหม
ยกไหนวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมสีมันคอกเปล่าวะพี่
ไม่ออกมันเป็นลายมันจะเป็นไอ้นี่ไงเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยตรงไหนลงได้บ้างวะพี่
ยกขาดใช่ไหม
ถ้า
ถ้ามือจับยกได้ไหมฮะ อุ้มไม่ได้เดี๋ยวผมรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อเอามาให้ดู
อ่ะพี่
ต้องโหนลงไปได้ไหมมันจะขาดไหม
เนี่ยพี่ อ่ะพี่ถือได้โอ้โหผมติดกล้องผมอีก เดี๋ยวนั่นแหละ โอ้ยเฮ้ยเสา เดี๋ยว
ผมกลัวมันขาดอย่างเดียวตอนนี้หลุดไม่น่าจะหลุดนะ
ใช่ หมิ่นปะทะลุไหมพี่หรือเต็มเบ้าตาเลย
ทะลุตรงตา เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยพี่มันม้วนแล้วอ่ะมันม้วนตายป่าวะอย่างเงี้ย เฮียมันหมดแล้วแต่มันหมดแล้วแหละ หมิ่นจัดเลยนะ
ใช่ผมกลัวมัน
ทำไงเดี๋ยวทางนู้นมันมีทางลงไหมอ่ะ ถึงไหมพี่
น่าจะได้
ฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างบนแป๊บนึงนะเอาไปที่หัวก่อน ตีไม่เป็น
โอ้โห เฮ้ยกิ๊บ